ฟังสบายกับสบทสงขลา เพลงเพราะกับวันสบายสบาย ฟังได้ทาง แปดสิบเก้าจุดห้า เมกะเฮิรตซ์ ไมซ์ เอฟ เอ็ม
อาทิตย์นี้ค่ะก็เราอยู่กับช่วงของการประชุมสุดยอดผู้นำเอเปกซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของการประชุมแล้วนะคะ สิบเก้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ ก่อนหน้านี้นะคะหลายคนแน่นอนเคยได้ยินเพจปลากุเลาเค็มป้าอ้วนแน่นอนนะคะโด่งดังมากเลยนะคะเพราะว่าทางเชฟชุมพลแจ้งไพรที่เขาเป็นหัวหน้าเชฟนั้นนำไปเป็นส่วนผสมเสิร์ฟผู้นำเขตเศรษฐกิจในงานเอเปกในงานเลี้ยงอาหารค่ำอย่างเป็นทางการที่งานเอเปกสองพันยี่สิบสองนะคะทำให้ยอดสั่งซื้อปลากุเลาเค็มของร้านป้าอ้วนเนี่ย ทะลุเป้าแบบว่าแพ็คกันไม่ทันเลยส่งสินค้ากันไม่ทันเลยนะคะล่าสุดค่ะมิจฉาชีพออกทำงานทันทีนะคะร้านปลากุเลาเค็มป้าอ้วนตากใบเนี่ยถูกมิจฉาชีพปลอมเพจขายปลากุเลาแล้วนะคะขายดีเป็นเหตุสังเกตได้เลยนะคะ ก็บอกว่าอย่าเด็ดขาดนะคะใครที่จะสั่งซื้อปลาเค็มปลากุเลาจากป้าอ้วนเนี่ยทางเจ้าของร้านนะคะเขาออกมาบอกแล้วว่าให้ระวังให้ดีเพราะว่าตอนนี้มีการปลอมบัญชีเพจนะคะซึ่งใช้ชื่อเนี่ยเหมือนกับเพจจริงเป๊ะๆเลยก็คือปลากุเลาเค็มป้าอ้วนตากใบนะคะคุณเนี่ยถ้าเกิดว่าเข้าไปเจอเพจเนี่ยไปเช็คให้ดีก่อนนะของจริงนี่เขามีผู้ติดตามอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่นแปดพัน คนเลยทีเดียวนะคะเข้าไปดูรายละเอียดให้ดีก่อนหรือว่าเพื่อจะให้ชัวร์เนี่ยเวลาจะสั่งซื้อแอดไลน์ ไอ ดี ก็ได้ค่ะที่แอดปลากุเลาตากใบนะคะ P L A K U L A O T A K B A I นะคะอันนี้ก็เป็น อ่า ไลน์ Official ของทางร้านนะคะก่อนจะไปสั่งซื้อเนี่ยเช็คให้ดีก่อนนะคะแหมมิจฉาชีพเนี่ยตอนนี้ทำได้แม้กระทั่งปลอมเพจร้านขายของแบบนี้แล้วนะคะแล้วก็เกาะกระแสก็ไม่รู้ว่าใครเนี่ยหลงเชื่อหลงซื้อกันไปบ้างแล้วหรือเปล่าแต่ว่าเห็นเขาบอกว่ามีนะคะก็เลยออกมาเตือนกันเพราะฉะนั้นก่อนจะซื้อปลากุเลาเค็มนะคะจากร้านป้าอ้วนเช็คให้ดีก่อนดูให้ดีก่อนนะคะคุณจะได้ไม่ต้องตกเป็นเหยื่อนะคะ